ครับผม ด้วนหักเรียบร้อยครับผมนี่ฮะ ไอตัวแสบนี่ครับ นี่ฮะเรียบร้อยครับไอตัวแสบอยู่นี่ เห็นไหมครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ผมพยายามดักทางมันอยู่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่มันออกมาแล้วครับ ไอตัวแสบที่ชอนไส้ผักหวานเรานะครับ นะชอนแล้วกิ่งแห้งนะครับกิ่งหักเลยนะครับ นะนี่ไอแสบไอแสบไอแสบครับไอแสบ ไอแสบ อืมหลบไปละ <laughs> จะแย่ให้มันออกมาโชว์เต็มเต็มตัวซะหน่อยนะครับนั่งแย่รูตรงข้ามมันนี่ นี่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 เห็นไหมออกมาแล้ว นี่ฮะแย่ตูดมันเลย นะครับหลายคนสงสัยนะครับว่าผักหวานป่ากิ่งหักหรือว่ากิ่งแห้งเพราะอะไรนะครับลองไปสังเกตดูนะว่ามันมีขุยแบบนี้ไหมเนี่ยเห็นไหม ขุยมันจะขาวๆอย่างนี้ครับ ถ้ามันชัยตรงไหนแล้วมันจะชัยแล้ว ชัยขึ้นปลายกิ่งนะครับผมชัยขึ้นปลายกิ่งนะครับผมทำให้ปลายกิ่งของเรามันแห้งนะครับอ้าวแสดงว่าโดนตัว นะแย่ไปแล้ว ตัวก็ไม่ได้แข็งแรงเลยแต่ทำไมมันใช้ของเราได้ ไอออกมาออกมาออกมา นี่ฮะไอตัวแสบ เห็นไหมครับชัดเจนนะเนี่ยตัวแดงๆเนี่ยเห็นไหม นี่แหละไอตัวแสบของแท้นะครับ นะส่วนใหญ่มาจากพี่เลี้ยงที่เริ่มแก่ต้นอายุแก่ต้นนะครับนะพี่เลี้ยงที่อยู่มานานแล้วนะครับหนอนพวกนี้ก็จะ มาเกาะมาอาศัยนะครับก็ โดนเป็นธรรมดานะครับ <laughs>